คุณครูจิรพรก็จะนำท่านผู้ชมไปชมห้องสมุดของโรงเรียนสวนกุหลาบครับ
ค่ะห้องสมุดโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยของเรานะคะจริงๆแล้วโดนแบ่งออกมาเป็นหลายๆส่วนมากเดี๋ยววันนี้จะพาเข้ามาชมส่วนแรกของห้องสมุดโรงเรียนก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนนี้ค่ะในห้องนี้ค่ะเราเรียกว่าห้องสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยชื่อก็มีความเจาะจงอยู่แล้วว่าการสร้างห้องสมุดห้องนี้เกิดขึ้นจากศิษย์เก่านะคะที่สร้างห้องนี้ขึ้นมาแล้วใน3ปีแรกของการสร้างอะค่ะศิษย์เก่าได้บริจาคหนังสือเข้ามาปีละ
อ๋อ
1,000 เล่มเป็นเวลา3ปีนะคะซึ่งเราจะซื้อหนังสือที่มีเนื้อหาเกินเนื้อหาที่นักเรียนมัธยมอ่านนะคะเพราะว่าเราต้องการตอบสนองกับความต้องการของนักเรียนที่มีความรู้ที่จะอ่านหนังสือเนื้อหาม
อ๋อ อ๋อ หลักการหนังสือคือหนังสือที่มีเนื้อหามากกว่า
ากกว่าเด็กมัธยม
เด็กมัธยมเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้
ใช่ค่ะ
ความรู้ที่กว้างขวางขึ้น
ใช่ค่ะเช่นหนังสือเหล่านี้นะคะเป็นหนังสือแคลคูลัสนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเนื้อหาที่แบบระดับมัธยมเรียนเลยสิ
หนังสือที่เกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับหนังสือเนี่ยรักษาดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่สภาพรู้เลยว่าผ่านการใช้งานอย่างหนักนะครับ
ห้องนี้นะคะเราเรียกว่าห้องแบบเรียนหรือจัดขึ้นมาเพื่อเป็นห้องที่เกี่ยวกับห้องคู่มือเตรียมสอบเราจะทำการซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์นะคะเพื่อจัดออกมาเป็นหนังสือเฉพาะคู่มือเตรียมสอบเลย